เร็วแรงทะลุนาลกๆ พายุสึนามิ น้ำเข้า 2 ทาง ปั๊มอนาคอนด้านะคะ ขออนุญาตขายเป็นชุด พร้อมสายส่งน้ำ TAKARA 20 เมตร หรือใครจะเอาพร้อมสาย TAKARA 30 50 100 เมตร พร้อมส่งค่ะ สินค้ามาแล้วนะคะ ตัว 6 นิ้วก็ขออนุญาตขายพร้อมสายส่งน้ำนะคะ เพราะใช้กับสายอย่างอื่น แตกระเบิดทุกสายค่ะ ความแตกต่างของเข็มขัดนะคะ ตัวใหญ่จะหนา จะกว้าง 2 เซน ส่วนตัวเล็กแค่ 1 เซนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ร้านเจ๊โหดการเกษตรด้วยนะคะ